สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า แล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ 20 เดือน9 2565 กับแอดจอยพารวยตามเคยเนาะจ้า สำหรับผลสรุปพูดนี้ ฮานอยเนาะจ้าวันที่ 19 จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันก่อนเนาะจ้า ผลสรุปฮานอยของวันที่ 19แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ 2 8 7 รูด 2 กับ 8 เนาะจ้า ผลสรุปจะน้อยเฉพาะกิจบนออก 105 รุดไปเนาะจ้าเฉพาะกิจบน ล่างเฉพาะกิจออก 74 74แอดจอยจับคู่รุดไปเนาะจ้าเอาเด่น7รูด7เข้า โอ้โห74แอดจอยกับบ่ได้จับเอาเนาะจ้าชูตัวจอของแอดจอยบ่ถึงเนาะจ้าสายรูดของเฮาเด้งตรงๆเนาะจ้า74สำหรับน้อยพิเศษจะบนออก359 55 55อันนี้เฉพาะกิจรุดไปเนาะจ้าสำหรับเบิ้ล55เนาะจ้าแอดจอยบอกพี่ๆ FC อยู่เนาะจ้าว่าคำนวณได้ติดเบิ้ลเนาะจ้าใช้เบิ้ลของเฮาเนาะจ้าถ้าลาเบิ้ลกับเขากันเต็มๆเนาะจ้าถ้ากันเบิ้ลไว้เนาะจ้า55จ้าของแอดจอยก็รุดไปเนาะจ้าสำหรับเบิ้ลมี00 99 88 77สำหรับหน่วยปกติจ้าบนนอก198 98เข้าไป89เนาะจ้า ก็ได้เฮอยู่เนาะจ้า89 98เน้นเน้นเน้นกันเลยทีเดียวเนาะจ้า เด่น8รูด8เข่าจ้า2ตัวล่างหน่วยปกติออก85แอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่น8รูด8เข่าซ้ายรูดซ้ายวิ่งเฮาเด้งตรงๆเนาะจ้าหน่วยปกติ85จ้าปกตินี่เด้งบนล่างเนาะจ้าซ้ายรูดซ้ายวิ่งเฮาเนาะจ้า สำหรับหน่วย VIP นี่รูดไปเนาะจ้า7 4 9 3 4สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะจ้าก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ ตามฮานอยเนาะจ้าตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้าเข่าน้อยปกติเนาะจ้า9889เน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสายรูดก็สิได้น้อยเฉพาะกิจ74แล้วก็85ตรงๆเนาะจ้ามื้อส่วนสูตรตัวเจาะของแอดจอยก็ เขาหน่อยเนาะจ้ามื้อนี้เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าแต่ว่าก็เขาน้อยปกติอยู่เนาะจ้า สายรูดของเฮาก็สีเด้งตรงๆเนาะจ้า74กับ85จ้า สำหรับคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเขาไม่รุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดเลยแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบกับปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตาม เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่736 รูด7กับ6เนาะจ้าเด่น7รูด7มี74 75 78 79 70 34 35 36 37 38 64 65 67 68 69สำหรับ3ตัวจ้า3ตัววันนี้มี783 036 359 คู่เด่นจ้า736 736สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัว036 783 64 65 68 37 36 34 78 79 70นี่คือแนวทางฮานอยของวันที่20เนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ารับชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นจะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า